คุณตากินกาแฟของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ
จากสี่ร้อยนี่ลดมาอยู่ร้อยยี่สิบสอง
จะ โห
จ้า
กินหมดไปเท่าไหร่คะกี่ถุงคะ
ชุดแรกถุงเล็กเนาะ
ค่ะ
ถุงเล็กไม่รู้กี่ซอง
สิบซองสิบซอง
สิบซองค่ะ แล้วก็เข้ามาซองใหญ่นี้ก็
อืม สามสิบซอง
กินได้จะกินได้สี่ห้าวัน
โห
เบาหวานลดเยอะเลยค่ะ เมื่อวานก็ไปโรงพยาบาลก็ไปเจาะดูที่โรงพยาบาลก็เหลือเบาหวานอยู่เหลืออยู่ร้อยสิบเจ็ดค่ะ
โห ร้อยสิบเจ็ดเองเหรอคะ
ค่ะค่ะ
โห
ลดตั้งเยอะเลยค่ะ แต่แกกินตั้งแต่ซองแรกแกว่าดีมากเลย
โห แค่ซองแรกก็รู้สึกว่าดีมาก
ค่ะ
โอ้โห
แกรู้สึกว่าเบาหวานแกลดจริงๆจ้ะประทับใจเลยค่ะ
ประทับใจประทับใจ
ค่ะแล้วแล้วแล้วจากอาการแต่ก่อนล่ะคะแกเดินมีปัญหาไหมกับการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
แกก็เดินมีปัญหาอยู่ค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้แกก็เดินคล่องอยู่ค่ะ
อืม
จ้ะ
ค่ะค่ะ
แกเดินปลูกผักปลูกอะไรได้
มีแรงใช่ไหมคะ
โอ้มีแรง
มีแรงค่ะ
มีพลังขึ้นมา
ค่ะ
จากแต่ก่อนเหนื่อยเพลีย
อืม
เหนื่อยเพลียมากเลยค่ะ
อืม
แต่ดีจริงๆ
อืม
กาแฟนี่ดีจริงๆเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ